เมื่อจอร์จกับดอร่าส่งอาหาร สวัสดีทุกคน ฉันเองดอร่า ฉันกำลังตามหาจอร์จอยู่ เธอเห็นจอร์จบ้างไหม อะไรนะ เธอเห็นเขาเหรอ แล้วเขาอยู่ไหน อยู่บนนี้ดอร่า อยู่บนนี้ จะขึ้นไปทำอะไรบนนั้นนะจอร์จในป่ามันไม่มีสัญญาณมือถือนะสิ มันก็เลยต้องปีนขึ้นมาสูงๆแบบนี้ ทำไมเราไม่ไปส่งอาหารในเมืองกันแทนล่ะดอร่า แบบนั้นก็เสียบรรยากาศหมดนะสิ ฮะ ดูเหมือนจะมีออเดอร์แรกเข้ามาแล้วนะดอร่า เยี่ยมไปเลย เธอแน่ใจนะว่าจะขับรถไปส่งอาหารเองนะดอร่า ไม่ต้องห่วงเพราะฉันมี GPS ไม่หลงทางแน่นอน ใช้ GPS ในป่าเนี่ยนะ แล้วนั่นมันรถอะไรกันนะดอร่า อ๋อ เจ้าของเก่าหายตัวไปแล้วนะฉันไปแล้วนะ หรือว่าเขาจะกลายไปเป็นผู้กล้าแล้วนะ
อีก300 เมตรเลี้ยวขวา
พวกเธอได้ยินเสียง GPS ไหม เธอพูดว่าอะไรนะ
เลี้ยวขวา
ฮะ อะไรนะ ฮัลโหล ดอร่าเหรอ ขับรถไปรับที รถระเบิด
A few moments later.
พิซซ่ามาส่งครับ พิซซ่าที่สั่งได้แล้วครับ ขอบคุณมากนะครับ ทานอาหารให้อร่อยนะคะ อือหือสภาพ
All my friends are toxic, all ambitionless, so rude and always negative.
ไม่กินละ สวัสดีครับคุณลูกค้า ไม่กินอะกินนะครับ ไม่ละ